สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้นะฮะโอ้โหนี่ต้องบอกก่อนว่าเราไม่ได้ถ่ายคลิปนานมากเลยใช่ไหมตูน
สวัสดี ใช่
เพราะว่าฮะมัวแต่เลี้ยงนี่ครับตัวน้อยนะเบบีน้อยน้องกาตี้นั่นเองนะครับตอนนี้กาตี้อายุกี่เดือนแล้วการ์ตูน
ไป
รู้ไหม
จะ 3 เดือนแล้วจะ
2 เดือนจะ 3 เดือนแล้วนะฮะ
จะสร้างแบบ
วันที่17นี้ก็3 เดือนพอดีนะฮะเดี๋ยวเรามาดูการพัฒนาการของน้องกาตี้ดีกว่านะฮะโดยผ่านพี่การ์ตูนนะฮะจะเป็นคนอธิบายทั้งหมดเลยใช่ไหม
3 เดือน ใช่
<laughs> ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ นี่นะฮะน้องกาตี้ตอนนี้นะครับคอเริ่มแข็งแล้วนะฮะแล้วก็จ้ำม่ำมากเลยนะครับตอนนี้น่าจะหนักประมาณ
หก
5 กิโล 6 โลได้แล้วล่ะ
หกหกแล้ว
3 เดือนน่ะ6 โล นะฮะตอนนี้เพิ่งตื่นนอนใหม่ๆนะครับกำลังมึนอึนๆอยู่นะฮะ
น้ำหนักแกตตี้อ้วนมาก
กะทิอ้วนมากโอ้โหแหมดูพี่สิ พี่นี่จ้ำม่ำมากเลยอ่ะน้องก็จ้ำม่ำตามนะฮะต้องบอกว่าบ้านเรานะฮะมีแต่แบบคนจ้ำม่ำจ้ำม่ำนะครับ
ป๊าป๊ายังอ้วนเลยเนี่ยพุงพุง
ใช่นะฮะออกกล้องไม่ได้อ่ะเดี๋ยว ดูน้องกะตี้เอานอนก่อนไหม โอ้โหนี่ครับตอนนี้น้องกะตี้ก็มานอนแล้วนะฮะใส่ชุดเป็นชุดน่ารักไหมนี่ดูดิ โอ้โห แก้ม การ์ตูนจับแก้มน้องหน่อยดิ จิ้ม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 โอ้ลองลองลองน้องกะตี้กลัวกล้องครับ โอ้อยากให้อุ้มพี่ตูนอุ้มหน่อยเร็ว เดี๋ยวเรามาดูพี่การ์ตูนอุ้มน้องดีกว่าดูสิว่าจะอุ้มไหวไหม
พี่ตูนอุ้มน้องหน่อยค่ะ
เร็ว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  อ่ะ ก่อนจะอุ้มนะฮะต้องมีอะไรนะ ผ้าอ้อมพาดตรงบ่าด้วยครับกัน น้องกะตี้สำลอก อุ้มไหมอุ้มไหมอุ้มได้ไหม ไหนไหนไหน ปุ๊บปุ๊บโอ้ หรือว่าน้องกะตี้หิวนมตูน
ไม่รู้
น่าจะหิวไม่ว่า
นี่ น่าจะหิวนมแหละเดี๋ยวให้แม่โบ
จับตรงนี้น้องจับตรงนี้น้องด้วยค่ะ
จับตรงคอน้องด้วยเพราะว่าคอน้องยังไม่แข็ง นะฮะยังคอเริ่มแข็งแล้วแต่ยังไม่แข็งมากนะครับยังประคองตัวเองไม่ค่อยได้ต้องให้ คนอุ้มประคองด้วยเป็นไงตูนหนักไหม5 กิโลเอง
ชงนมเลยไหม
<laughs> ชงเลยก็ได้แม่โบ นี่ครับโอ้โหใครมีน้องเราได้อุ้มอย่างนี้มั่งเนี่ย หนักไหมลูกถ้าหนักเอาลงก่อนได้นะ
หนักมาก อุ้มแบบนี้แต่นั่งก็ร้อง
ร้องเหรอ
ต้องเดินเท่านั้น เอาวางก่อนได้ไหม
ได้ค่ะได้ค่ะ
ปวดแขน
ปวดแขน โอ้นี่แหละตอนหนูเล็กๆเนี่ยป๊ากับแม่ก็อุ้มหนูอย่างเงี้ย อุ้มจนเมื่อยแขนเลยใช่ไหมกะตี้ กะตี้กลัวกล้องแน่นอนเลยอ่ะ
<laughs> ตัว
มาแล้วมาแล้ว ใครจะป้อนนม
แม่
นี่ไงเห็นไหมเวลาเห็นนมแล้วดีใจเลย
นี่ไงดิ้นแล้วดิ้นแล้ว
ยิ้มกันยิ้มกันเลยยิ้มยิ้ม
ยิ้มหน่อย เอากล้องเข้าไปใกล้มากไม่ได้กะตี้กลัว
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
โอ้ตุนทำท่าเต้นเต้นโชว์น้องหน่อยเร็ว
มาค่ะมานี่เร็ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่ เบบี้ตูนเบบี้ตี้
ฮะ
อุ๊ยดูหน้า
น่าฟินมากกับการกินนมนะฮะ
อือหืออร่อย
กินใหญ่เลยตูน โอ้โหน้องกินนมพี่หาว <laughs> พี่ตูนก็แก้มเยอะกะตี้ก็แก้มเยอะ
ได้มาจากป๊าป๊า
นี่ไง กะตี้มองเลยแอบมองเลย
ตาโตเลยอะ
<laughs> ตาโตแต่สังเกตนะนี่นะ ลองเทียบหน้าการ์ตูนกับหน้ากะตี้ดิ แก้มนี่เหมือนกันเลยนะครับจมูกก็คล้ายกัน ต่างกันแค่ลูกตา เพราะว่ากะตี้เนี่ยกตาเขาจะโตกว่าการ์ตูนการ์ตูนตาเขาจะตาตี่กว่า
กติ
ความอ้วนนี่ต้องมาแข่งกันอีกทีตอนโต
นั่นน่ะตอนโตต้องดูแล้วล่ะว่าใครจะจ้ำม่ำกว่ากันเนี่ย ตอนนี้การ์ตูนหนักเท่าไหร่
หนัก51
51โอ้โห กี่ขวบเนี่ย
9
9 ขวบหนัก51นี่
เท่ากับแม่ตอนเป็นสาวๆเลยอะ
กะตี้นี่ จะ 3 เดือนหนักเกือบ6 โล
แม่จะ แม่จะเป็นสาว
ยิ่งโตเขาก็ยิ่งผอมแหละ
เหลือ100
100 โลไม่ไหวนะตูน ตอนนี้ถึงตอนไหนนะตูน
ถึงตอนที่ต้องเอาน้องเลอขอกครอ
เพราะว่ากินนม อิ่มเรียบร้อยแล้วไปใครจะเลอให้แม่อุ้มเลย
แม่อุ้ม
อารมณ์ดีเลยไหมเมื่อกี้ยังอารมณ์หงุดหงิดอยู่เลยอ่ะ อารมณ์ดีแล้วตูนดูดิ อุ้ยจำม่ำมากเลยนะครับ นี่ จำม่ำ จ๊ะเอ๋ กาตี้ จ๊ะเอ๋ น้องกาตี้ต้องบอกน้องกาตี้เป็นเด็กผู้หญิงนะไม่ใช่เด็กผู้ชายผมยังสั้นอยู่
แม่บอกว่าถ้าเป็นผู้ชายแม่ให้ชื่อว่ากาเต้อะ
กาเต้
ใช่และนี้ก็เกิดผู้หญิงเป็นกาตี้
เพราะว่าพี่ชายชื่อเอ้ยเพราะว่า <laughs> พี่สาวชื่ออะไรนะ
การ์ตูน
การ์ตูนโอ้ยป้าสับสนหมดแล้วเนี่ย
<laughs>
เวลาโตมานี่จะเรียกถูกไหมเนี่ยเรียกตูนเรียกตี้แล้วกันเนาะ ใช่ไหม
คือปกติตอนที่ยังไม่มีน้องแม่เรียกหนูว่าน้องใช่ไหมแล้วแม่เรียกน้องก็ว่าน้องเหมือนกันแล้วทีนี้ เรียกว่าอะไร
จะต้องเปลี่ยนการเรียกใหม่ใช่ไหม
หนูเป็นพี่น้องน้องเป็นน้อง
ต้องเรียกว่า
พี่
พี่ตูน
แล้วก็น้องตี้
การ์ตูนน้องกาตี้
อ๋อ
แต่ว่าอันที่เหมือนกันอีกอย่างหนึ่ง
คืออะไรคะ
กอตอ
กตเหมือนกันนะฮะบางทีเราเรียกชื่อการ์ตูนมันยาวไปนะฮะเวลาการ์ตูนทำอะไรไม่ค่อยดีมีป๊าป๊าโมโหจะเรียกว่ากต
กอตอ
กตมานี่เร็วกตเรียกสั้นๆ อันนี้ก็กตเนี่ยกต2 <laughs> อันนี้กต1
และก็ที่สำคัญชื่อกาตี้เป็นชื่อที่เด่นที่สุดในโรงเรียน
ไม่ค่อยมีคนซ้ำแน่นอน
ไม่มีเลย
ชื่อนี้ ไหนๆกาตี้เริ่มคอแข็งแล้วนะครับเราจะทำการทดลองเอากาตี้มานั่งร
ใช่ครับ เข็น
ถเข็นนะครับ ไหนโชว์หน่อยเร็ว โอ้โห อันนี้เก็บไว้นานมากเลยนะครับ เคยรีวิวไปแล้วรอบหนึ่งนะฮะ
กับน้องไอดีที่เพิ่งซื้อบ้านหลังนี้ใหม่ๆ
ใช่ นี่รถเข็นของ Fico นะครับ
<laughs>
อันนี้เราซื้อเบาะมานั่งแยกต่างหากนะครับ
ตอนนี้หนูนั่งไม่ได้แล้ว
การ์ตูนนั่งไม่ได้แล้วนะฮะ คลิปที่แล้วนะครับ
<laughs> นั่งได้อยู่
ประมาณปีกว่าแล้วนะ แล้ววันนี้ได้ใช้แบบจริงจังแล้วนะครับ
แล้วตอนนั้นหนูเพิ่งแบบ30 กว่านั่งได้
นั่งได้ ตอนนี้50นั่งไม่ได้แล้วครับ น้ำหนัก รอจริงๆเนี่ยเขามี belt คาดนะครับ แต่ เราดูแลอย่างใกล้ชิดก็เลยไม่ได้คาด belt นะครับ เพราะว่าน้องกะตี้ยังตัวเล็กอยู่
ปูยังไงอะ
ปูทับไปเลย นั่นแหละ โอเค ได้ยัง
ได้แล้ว
ได้แล้ว
<laughs>
มา
ลองค่ะ
เดี๋ยวกะตี้หูกะตี้กำลังเคลิ้มเลยจะลองหรือเปล่าเนี่ย
อ่ะต้องลองค่ะ
ลองดู
ว้าวว้าว
อันนี้เป็นรถเข็นเด็กน้อย มีหลังคาด้วยนะ นี่ครับ นี่มีกันแดดร้อนด้วย มีร่มด้วย อันนี้ก็เราก็จะเข็นเวลาไปไหนมาไหนนะครับ หรือว่าไปเดินเที่ยวห้างสรรพสินค้าเราก็ใช้ หรือว่าบางทีคุณแม่อุ้มเมื่อยๆอ่ะ ก็เอานั่งรถเข็นอย่างเงี้ย แล้วก็โยกไปโยกมาเฮ้ยดู
สงสัยจะหลับอีกแล้ว
ฟินมากเลยอ่ะ วันนี้กะตี้นอนหลับทั้งวันเลยอ่ะ
แต่ว่าเราต้องมาดูนะ ว่าน้องจะอมนิ้วตัวเองไหม
<laughs> ต้องคอยดูฮะ
เพราะว่าน้องชอบอมนิ้วตัวเอง
งั้นเราไม่รบกวนแล้ว ให้น้องกะตี้นอนต่อดีกว่านะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะฮะ เราจะเอาน้องกะตี้ ไป
เที่ยวที่ไหนด
เที่ยวที่ไหนีดีนะฮะ ก็กดติดตามกันไว้นะครับ ใช่ไหมพี่ตูน
ใช่
ครับ โอเค คลิปนี้ลาไปแล้วครับผม
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ยเอาบ๊ายบายด้วยบ๊ายบายด้วย
เหนียงออก
<laughs> เราจะเลิกถ่ายได้ใช่ไหม
ใช่
แต่ตอนนี้เราลองกลับมาถ่ายใหม่ เพราะว่าอะไร
ใช่ใช่เพราะว่า
นี่ฮะ ตอนแรกแม่โบว่าจะอุ้มไปนอนที่นอนนะครับ แต่ปรากฏว่าครับ ได้นั่งรถเข็นของ Fico ครับ สบายหลับไปเลยดูดิ เห็นไหมทุกคน นี่ฮะ
ดีสุดๆไปเลย
แสดงว่ารถเข็นอันนี้แบบว่า เด็กชอบแน่นอนเลยอ่ะ ดูดิ โอ้ยหลับเลยอ่ะ หลับไปแล้ว <laughs> หลับสบายจริงกะตี้ โอเคครับ งั้นให้แม่โบดูแลน้องกะตี้ พี่การ์ตูนก็ดูทีวีต่อไป ดูโทรศัพท์ต่อไปนะ โอเค บ๊ายบาย
คุยกับเพื่อนต่อไป
บ๊ายบาย เบาๆกะตี้หลับอยู่
กรรไกรตัดเล็บ
ไก่ตัดเล็บ